อ๋อ พี่ไปได้มาจากไหนพลอยหินหรือพลอยครับ หินหรือพลอย
คอย
เยอะ เหมือนจะแก้วเลยเนี่ย ไอเจก็อยู่บ้าน อ๋อหิน แกรนิต หินแดงตับเหล็ก ที่ภาพขาวๆนี่เป็นคราบแคลเซียม หินปูนแคลเซียม อันนี้อะเกตพาซิโดเนียที่เรียกกันนะ แล้วก็ตัดเป็นคลื่นที่เราเห็นเป็นเส้นเนี่ยที่เป็นก้อนๆคือเป็นเนื้อมัน แต่ที่เป็นคลื่นๆเขาตัดเป็นแนวตรงเป็นเส้นเส้น แต่บางคนก็เก็บได้มาแบบเปลือกเนี่ยเปลือกเนี่ย แต่ไม่ได้เก็บโปรที่มาก็เลยดูไม่ออกว่าเป็นอะไรซื้อมาซื้อมา มันก็เขาก็เรียกบางที่ก็เรียกหินโมลา อันนี้คอสคัตไตอันนี้ไว้ไปตำเป็นพวก เป็น ผงเกษตรพวกฟองสบับพวกนี้ นี่เหมือนกันคอสเป็นเนื้อเป็นหินอ่อน เนื้อคล้ายๆกัน แต่อายุเยอะๆมันก็จะปรับไปเรื่อยๆแต่ว่าตัวนี้มันต้องกลายเป็นวุฒโตไปก่อนขยายถึงจะเป็นตัวนี้ได้ เขาเรียกวุฒคอสจันเหมือนกัน แต่เป็น มันจะมีเคมีตัวหนึ่งที่ ผมว่ามีหยกคืออะไรมันจะออกเขียวๆหน่อยแต่เนื้อนี่จะละเอียดกว่าพวกนี้นิดเดียว แต่สีมันเหมือนกัน สีมันเหมือนกันแต่ว่าความเข้มของมันจะออกไป มีแบบเดียวกัน จะออกไปทางฟ้าแต่พอมีเคมีพวกนี้ พวกสังกะสีพวกโลหะเนี่ยมันจะเปลี่ยนสี ไอ้นี่ยังไม่มีเคมี ถ้ามีเคมีมันจะกลายเป็นสี พวกนี้เป็นสี นี่เหมือนกัน พวกเนื้อเนี้ยเป็นเนื้อ sandstone แตกต่างกับอาเกตนะ ซันถ้าเห็นเป็นอย่างเงี้ย sandstone นี่จะออกแบบสีส้มสีส้มสีขาว
จอดไว้
ใช่เป็นพลอย ส่วนมากเขาทำเป็นกำไล ก็ได้อธิบาย อันนี้ก็ เนี่ยอันนี้ตัวนี้เป็น sunstone sunstone ก็จะเป็นอย่างนี้ คล้ายๆกับหินไอ ตับเหล็ก ตับเหล็กที่เป็นเนื้อแดงๆเงี้ยแต่ที่เป็นคราบหินปูนคราบหินปูนมันเยอะ
อืมตามติด
ถ้าทาติดมันจะเหมือนดินเหนียวดินหนืดเนี่ยแหละ แล้วก็ตัวเนี้ย เนื้อ sunstone ก็จะเป็นอย่างนี้ ต่างกับ agate มันห่างกันนิดเดียวห่างกันมากแต่เพียงว่า ความดูความหนืดของหิน พวก sandstone มันจะเป็นเสี้ยน แต่ agate มันจะไม่เป็นเสี้ยน
ดูมันจะมันกว่า
รอยขึ้นต่างกันได้ มันห่างกันนิดเดียวเนี่ยจะเป็น อันนี้ยังห่างมันยังไม่เต็มคือยังกินไม่เต็มถ้า ตอนกินเต็มแล้วมันจะออกเป็นสีส้ม สีส้มเหมือนสีเทียนนะครับแต่โปร่งแสงโปร่งแสง
อืม
โอเค อันนี้น่าจะเป็นแก้วนะ สองก้อนเนี้ย สองก้อนนี้ ก้อนไหน อันนี้อธิบายไปแล้วเนาะ
ครับ แล้วก็เนี่ย
อันนี้ถ้าเป็นก้อนนี้
นี่เหมือนกันใช่ไหม
นะ อันนี้ก็คอร์สเหมือนกันครับ
อะไรกัน
แคลไซต์คอร์ส แต่ก็เป็นเหมือนเนื้อเทียนเนื้ออะไรเงี้ยก็เป็นเหมือนพวก sandstone คือกลุ่มเดียวกันนั่นแหละแต่ก็คือเพียงว่ามันมีเคมีแต่ผมลืมไปแล้วมันมีตารางเคมีอยู่ มันก็เลยเกิดเป็นพวกธาตุพอมีธาตุปุ๊บเนื้อมันก็จะแตกต่างแล้วเป็นการเรียกว่าเป็นกลุ่มหินสีก็ได้ครับ อันนี้เอาไว้แต่งสวนแต่งอะไรได้แล้วก็ไปทำเป็นพวก อะไร เอาวัดไอ้พวก อะไรนะพวกปุ๋ยพวกอะไรเงี้ย
ผสมพวกปุ๋ย
ใช่เอาไปตามปุ๋ยไปตามอะไรเงี้ยแล้วก็คือบดให้มันละเอียดเป็นผงนะครับ แล้วก็ไปแยกเคมีออก เหมือนแยกทองอ่ะ เดี๋ยวผมดูตัวนี้ก่อน แก้ว ลักษณะแก้ว ที่ซื้อมาหรือว่ารับมา
เปล่าเปล่า เก็บมา
อ๋อเก็บมา หินแก้วจากป่าหรือว่าไงครับ
เขาขุดไอ้นี่
ขุดเจอ
เขาขุดบ่อ
ขุดบ่อแล้วเจอ แล้วโลกนี้ก็มีแก้วนะครับ ไม่ใช่ว่าโลกเราไม่มีแก้ว
ใช่
เราผลิตแก้วมาจากทรายแต่ว่าแก้วนี่มันจะแก้วเนื้อดีเนี่ยธรรมชาติ อ๋อ เนี่ย
เนี่ยก่อน
แก้วธรรมชาติ แต่ถ้าไปตรวจทางนู้นเขาก็จะบอกว่า มันเป็นมนุษย์สร้าง
ไม่รู้จัก
มนุษย์สร้าง อาจจะโดนลมหน่อย
มันมีนั่นเนี่ยมันมีคราบติดอยู่ขาวๆอยู่
แป๊บนึงนะกี่นาทีละ กี่นะ ต้องเก็บข้อมูลไว้ให้ FC ดูด้วย นะเดี๋ยวจะว่า แก้ว
อธิบายก็ได้
อันนี้เป็นแก้ว แก้วที่อันนี้ขุดเจอจากบ่อใช่ไหมครับ
อืม
แก้วธรรมชาติ ผมคงไม่มีใครหล่อเป็นตันกลมๆหรอก
ใช่
อาจจะมีเหมือนกันแต่เป็น ก็
นี่มันอยู่ชั้นหินเนี่ย
ชั้นหินเหรอ
แล้วก็เอาไอ้เนี่ยแยะ ก็เอาแมคโครแยะ
แยะก็ แสดงว่าเจอก้อนใหญ่เลยเป็นแถวเลย
ก้อนใหญ่แล้วมันแต่มันแตก
เอามาดูซัน มาซิโดเนีย มันจะอยู่ในทางพวกหยกพวกนี้ อันนี้มาก็ให้ความรู้ไปเลย จะอยู่ขึ้นมาระดับนี้ อยู่แถวเจไดแถวนี้ ถ้าของแท้นะต้องอยู่ระดับนี้ อันนี้อาเกตนะครับอาเกตหินอาเกตจะเป็นรอยขึ้น นะครับ บางคนเจอเนื้ออาเกตตรงปลายนะครับตรงปลายสีส้มอย่างเงี้ย ก็ไม่เข้าใจว่าเป็นอาเกตอันนี้ มาซิโดเนีย มาซิโดเนียนี่จะอยู่ระดับเดียวกันคล้ายๆกัน เพราะเป็นชนิดเดียวกันแหละแต่ว่าเคมีมันอ่อนกว่ากัน
เคมี คนละตัว
คนละตัวกัน มันใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกัน อันนี้ผิวนอก ผิวนอกถ้าเกิดผิวนอกหินอย่างเงี้ยนะครับผ่าออกมาดูดิ ออกเหลืองๆเนี่ยถ้าทุบออกมาดูมันก็จะเป็นพวก มีคอร์สมีสีเป็นหินสีอะไรเป็นหิน ทำเป็นเครื่องประดับได้ ทำเป็นเปียกลมๆอ่ะคนชอบ มีสายอยู่ อันนี้เป็นเนื้อคอร์ส นี่เป็นพวกหินคอร์สนะครับ คอร์สนี่ก็เป็นหินคอร์สเหมือนกันแต่มีเคมีแตกต่างกัน อันนี้ก็มาซิโดเนียเหมือนกันใช่
เคมีคนละสี
พอพี่เริ่มรู้พี่ก็จะเป็นละ มันมีเคมีคนละตัว แต่มันมีคือถ้าเป็นพวกสังกะสีมันจะเป็นพวกสีเหลืองสีแดงคือมันจะเป็นสูตรการผสม
ตัวผสมกัน
โลหะอลูมิเนียมอะไรผมก็ลืมไปแล้วมันมีอยู่5ตัวแหละทำให้เป็นสีดำสีอะไรเงี้ย อันนี้หินดำ หินดำธรรมดา นะ อยู่กลุ่มพวกดีบุกแกรนิตหินอ่อน มันอยู่ที่ความหนืดเหมือนกัน นะครับ หินดำ นี่คอร์สนะครับ แคทไซส์นะคอร์ส เนื้อแคทไซส์มันจะขาวหน่อยแข็งหน่อย จะหยาบจะคมหน่อยนะครับเนื้อ มันจะมีคอร์สแบบหลายเกรดนะครับ แล้วแต่เคมี อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดียวกัน
แล้วคอยตัดนะครับ
มา เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นแคคอร์สแคทไซส์เหมือนกัน มันก็จะมีหลายเนื้อถึงเรียกคอร์สแล้วก็มีการเรียกแคทไซส์ คือ มันก็จะแยกกันนะ คือมันสองตัวรวมกัน อันนี้ที่สีเหลืองๆลืมไปสีเหลืองๆนี่ฮะพวกคราบพวกเนี้ย มันเป็นไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรวะลืมละ แต่พอนึกได้ก็ลืมไป อัมพันธ์นะพวกยางพวกเนี้ย พวกอัมพันธ์นี่จะเป็นรอยเส้นต่อๆเหลืองๆเนี้ย นะครับ นี่ก็เหมือนกันอันนี้ก็เป็นเส้นพวกเนื้ออัมพันธ์ อัมพันธ์คือพวกยางพวกเนี้ยเห็นไหม นี่อัมพันธ์นะครับ เนี่ย เห็นไหมแต่ว่าคล้ายไหม มันจะคล้าย
ใช่
แต่มันต่างกันที่ว่า อัมพันธ์จะแทรกเข้าไปอยู่ในนี้ ตัวนี้ก็เหมือนอาเกต แต่รอยแทรกอัมพันธ์จะเหมือนลายแทรกลายเหมือนเนื้อแตกนะครับเวลาดูอัมพันธ์ เนี่ย ถ้าตัดออกมาก็เป็นอาเกตถ้าตัดออกมาอย่างนี้ก็เป็นอาเกต นะก็เรียกได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ อัมพันธ์ไม่ได้แบบมีโตอย่างที่เราเห็นนะ ถ้าเจอกลุ่มนี้มันจะอยู่ระดับนี้หมด นะ ระดับเจได นะครับ อ๋อหยกนี่ก็เป็นหินเหมือนกัน นะ โอเคครับ นี่กันมาซิโดเนีย พอแยกได้ไหมฮะ ต่างกันนิดเดียวนะ แต่ก็คือตัวเดียวกันแต่แค่เคมีพอเคมีผสมได้มากได้น้อยมันก็จะกลายเป็นเนื้อ เนี่ยก็
จะบีบเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันนะ
ใช่ เนี่ยเอาพี่เอามาเทียบ กันตัวเดียวกันกลุ่มเดียวกันเนี่ยเห็นไหม ห่างกันนิดเดียว ไล่มาซ้อนซ้อนมาตัวนี้มีผสมแล้วทำเป็นหัวแหวนหัวอะไรได้ไหมได้เพราะตัวนี้มันจะทน
ได้
มันจะมีความเหนียวความเหนียว ความเหนียวความ ดูมันเหมือนเปราะแต่มันจะมีใย
เกาะไอ้นี่ไอ้พวก
ใช่แต่มันไม่เปราะนะครับ
คราบ เออ
คือข้างในเนื้อพวกนี้
มันเป็นคล้ายๆเนี่ยหินทรายใช่ไหม
เอาเราเอาเลือกแต่ส่วนดีๆไงส่วนที่ตันๆเนี่ย ตัวเนี้ยจะแข็ง เอาไว้ใช้งานสมบุกสมบันได้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนกัน
เป็นตัวเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็จะเป็นมีตับเหล็กเนี่ยมีไขมันมีไขมันมีอัมพันธ์ด้วยคือเนี่ยจะเป็นสีแดง เห็นไหม เหมือน sandstone ทีเนี้ยเขาก็มากลุ่ม sandstone แล้ว ได้ไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมไขมันไหม
อ่า
เห็นไหม
ไข่มันคล้ายกัน
พอเราเริ่มจับหลักได้ปุ๊บแค่สีตรงนี้มันก็จะเป็นไงพอเราจับหลักได้เราก็แยกกลุ่มได้ละเอาชุดไหนคือชุดไหนอันนี้กลุ่มอยู่ในกลุ่ม sandstone อันนี้กลุ่มอันนี้ agate ไขมันมีไขมันแทรกเงี้ย อันแบบพวกอัมพันธ์นะกลุ่มอัมพันธ์เหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันแกรนอันนี้แกรนิตกับหินปูน อันนี้ก็ เหมือนกัน ในอยู่ซันกลุ่ม sandstone
เป็นกลุ่มเดียวกัน
ใช่พวกนี้พอเราจับได้ปุ๊บเราก็จะแยกเราจะแยกพวกกลุ่มได้ละ พอเราแยกกลุ่มได้ใช่ไหมครับ เราก็จะ คือ ถ้าเรารู้เครื่องเคมีสีไม่ว่าหินไม่ว่าจะหินโปร่งแสงหรือว่ามีแสงมันจะมีโลหะธาตุเหมือนกัน มันจะเป็นออกสีเหมือนกันสกัดออกมาก็เหมือนกันแต่ถามว่าเขาจะไม่ค่อยสกัดไอ้พวกเอาอัญมณีจากพลอยเท่าไหร่เพราะว่ามันเสียของแต่ถ้าสกัดออกมาจากพวกหินพวก sandstone พวกหินสีเนี่ยมันจะคุ้มกว่าแล้วมันจะ หนึ่งมันจะได้พวกเคมีเยอะกว่า หินสีเนี่ยมี
เพราะว่าพวกนี้มันอยู่ข้างในของมันเป็น
อ่า
แยกออกมาได้
ใช่มันไอ้พวกอย่างเงี้ยมันจะบดมันตามละเอียดเราสามารถสกัดพวกเคมีพวกสีพวกนี้ออกมาแยกออกมาได้มันจะกลายเป็นว่า สีโลหะที่บริสุทธิ์หรือถ้าเป็นเคมีผงเนี่ยเคมีผงที่บริสุทธิ์มันจะมีราคาตอนแรกมันยังไม่มีราคาหรอกแต่พอมันกระบวนการตำเป็นแยกเหมือนแป้งเหมือนแยกทองแยกสารแยกเหล็กแยกเหล็กออกแต่มันก็มีสูตรในการ ถ้าที่แยกออกมาปุ๊บที่เขาก็จะรู้เลยพวกนักวิทยาศาสตร์เขาก็ไม่มาเสียเวลาแต่ถ้าเรามาลดขั้นตอนต่างๆมันก็ได้ จากผงนี่ผงเป็นหมื่นนะเป็นแสนนะเป็นขีดเป็นตัน แต่สกัดออกมา อย่างสีเงี้ยก็ตัดตามแยกตัดแต่มันก็จะมีสูตรวิธี คือตามตัดเราคือก่อนอื่นเราแยกประเภทให้ได้ก่อนแยกประเภทได้ปุ๊บเราก็มาแบ่งแล้วมาบอมหรือมาตัดใช้เครื่องตัด
เพราะมันมีเนื้อแบบแยก สีแดงมั่งสี
เป็น ใช่ ถ้ารู้โลหะปุ๊บพี่ก็แยกสีพอแยกสีเสร็จปุ๊บที่ตามมาปุ๊บเนี่ยพี่ก็เอาสีนี้ก็คือโลหะนี้สีนี้คือเคมีนี้เดี๋ยวว่างๆผมจะส่งให้ดู เนี่ยครับเนี่ย sandstone จะออกแดงๆ แต่ในเว็บก็ขายกันถูกๆแต่ว่าแต่จริงๆ sandstone มัน ขายกันโลช่วงเป็นโลเป็น ก้อนใหญ่อ่ะมันเป็นหินก้อนใหญ่
แล้วแบบนี้
แบบนี้เป็นพวกแคลไซต์สี หยกก็จะเป็นพวกเหมือนคล้ายๆเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวขึ้นมาเทียได แล้วก็ มันก็จะมีหยกใส นี่เป็น sandstone แต่เนี้ยถ้าใหญ่ๆอ่ะเราตัดเพื่อเป็นหินสวยงามตัดมาครึ่งนึงแล้วก็ตั้งพระ ตัดเอาไกลคมๆตัดแล้วขัดเงามันก็จะเป็นลายสวยงามลายแต่ง ตั้งไว้ที่หิ้งที่อะไรโชว์ก็ได้แกะ
ใช่เพราะว่า ตัวนี้
ได้ ตัดตรงๆตัดเป็นฐานคือเราสามารถแปลงมูลค่าได้เพียงว่าเรานึกรูปทรงแล้วก็เจียมุมนี้จะใส่สีนี้มุมหินเป็นหินแกะสลักที่ดีนะฮะพวก sandstone พวก sandstone ที่มีไอ อำพันติดด้วยมันก็แกะง่ายแต่เพียงว่ารอยมันจะร้าวนิดนึง
แยก
ใช่ใช่แบบเดียวกัน เนี่ยอย่างที่มีของอยู่ในมือเนี่ย เราสามารถศึกษามันได้ทั้งวัน ดูได้เรื่อยๆอย่างที่ผมบอกคร่าวๆไปเงี้ยพี่ก็ไปต่อได้ พอไปต่อก็มันก็อยู่ที่วิธีของพี่ว่าพี่จะจัดการ สร้างมูลค่ากับเขายังไง
มันมีเดี๋ยวมี ทำพวกหัว
อย่างเงี้ยพี่ตัดเป็นแผ่นๆก็ได้ตัดเป็นแผ่นๆแล้วเอารางนาฬิกามาตั้งวง ช่วงนี้ของอาเกตช่วงนี้เวลานี้ช่วงนี้เป็นของไอ้นี่ ช่วงนี้เป็นของนี่มันก็มีเข็มนาฬิกา มันก็จะหมุนวิ่ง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 ตัวนี้ก็เป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามก็ได้ เป็นนาฬิกาแขวน แล้วก็เอาตรงข้างล่างราง มันก็จะเป็นแบรนด์ของพี่เลยทันที แบรนด์นาฬิกาหนึ่ง ทีนี้เราก็เลือกตัดเป็นหินตัวเลขก็ได้หรือว่า ตัดให้มันเป็นแบนไม่ต้องสูงมาก พวกนี้จะมีความสวยงามของเขาในตัวตัดให้เงา ใครว่า หินไม่มีมูลค่าอยู่ที่เราปรับปรุงครับ
อยู่ที่เราต้องแยกเลยนะ